มาครับคลิปนี้เรามากับคัน ยู แอล สองท่อนนะ ซื้อแค่คันแถมรอกมาให้เฉยงงจัดราคาไม่ถึงสามร้อยบาทนะสองร้อยนิดๆเอง ไป ปั้นเหยื่อ ไป เฮ้ย สัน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 เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ไปแล้วไปแล้ว อื้อหือโอ้โห ตึงจัดตึงจัด ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โหย โอ้โหยมาแล้วครับหนึ่งแต้มนี่นี่ครับหนึ่งแต้มนะไซส์พอดีแบบทอดกรอบๆเฮ้ยหวานเจี๊ยบ ไปครับตามต่อ อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบเอาไม่โอ้ยหลุดโอ้โห เสียดายจัดน่าจะส่งสายสักหน่อยไปไปเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ววัดเลยโอ้โห โอ้ยเสียงเบรกหวานเจี๊ยบ โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ย นี่ ไซส์เดิมครับทอดกรอบนะสองตัวกับกับแกล้มกับแกล้มนี่ ไปตามต่ออีกสักแต้มหนึ่งพอดี ไปมาสุดท้ายคำใหญ่ๆตัวใหญ่ๆมาแน่ไป อือหือ เฮ้ยคันเริ่มสั่นๆว่ะเอายังครับเอายัง เอาแล้ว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  อืม อืมอืม วัด วัดมา เรียบร้อยมาเป็นแพ็คคู่ สามแต้มสี่แต้มครับวันนี้ปลดก้อนปลดก้อน เรียบร้อยเป็นไงครับคลิปนี้หมานเหมือนเดิมนะโอ้โห คนอะไรม่านหมาน